ครับสวัสดีครับวันนี้มะเมียวครอบครัวมาม้านะครับวันนี้ผมก็จะมา แนะนำวิธีการเปลี่ยน ใบมีดเครื่องตัดหญ้านะครับ ซึ่งหลายคนหรือบางคนอาจ จะทำไม่เป็น ผมก็เคยทำไม่เป็นมาก่อนเหมือนกันนะครับ ก็ วันนี้ ได้มีโอกาสพอดีจะเปลี่ยน ใบมีดอันเก่า นะครับ นะ จะเปลี่ยนเป็นใบมีด ตัดข้าวนะครับ ใบแฉกใบเหมือนแบบ ใบเลื่อยนะเดี๋ยวให้ดูนะครับ วันนี้ก็จะเปลี่ยนก็เลยถือโอกาสถ่ายคลิป โอเคเรามาดู อุปกรณ์ในการเปลี่ยนของผมนะครับ เป็นตัวขัน น็อตแบบ กากบาทนะครับ มีหลายไซส์ ซึ่งเครื่องตัดหญ้าผมที่ใช้นี่ เท่าที่ดูตอนนี้ตัวเลขผมก็หาไม่เจอนะว่ามันเบอร์อะไร แต่ทีเนี้ยแต่ในเนี้ยบังเอิญมันมีที่พอดีกับ น็อตตูตัดหญ้าผมพอดีเครื่องตัดหญ้าผมพอดี ซึ่งผมกะว่าน่าจะประมาณ ไม่17ก็19ครับ ซึ่งประมาณนี้นะครับเพราะว่า ผมก็มองไม่เห็นตัว เบอร์หรือว่าขนาด แล้วก็นี่ครับมีตะปูนะครับ ตะปูผมใช้ตะปูธรรมดาทั่วไปนี่แหละครับ เพื่อเอามาใช้ ล็อกในรู เวลาเราจะ หมุนหรือว่าไข ใบมีดเครื่องตัดหญ้าไขน็อตนะครับไม่ให้มันหมุนตามมือเรานะครับ แล้วนี่ก็เป็นใบมีดนะครับที่ซื้อมา ไซส์ขนาด18นิ้ว เป็น18นิ้วนะครับก็เท่าใบเดิมนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูลักษณะฟันของใบตัดหญ้านะครับ นี่ก็คือลักษณะใบตัดข้าวนะครับก็ตัดหญ้านะครับตัดหญ้าตัดข้าวได้เหมือนกันครับเขาบอก จะมีรอย บากรอย ซ้อนร่องใบ รอยหยักๆครับตรงบริเวณใบมีดนะครับ ซึ่งปกติ ใบมีดเดิมๆมันจะเป็นเรียบๆนะครับ นี่ครับ ให้ดูนะครับ ที่ผมจะเปลี่ยนนะครับนี่ใบใหม่นะครับเพิ่งซื้อ มา ก็หลายอาทิตย์หลายวันแล้วหลายอาทิตย์แล้วนะครับ วันนี้ก็ถือโอกาสได้เปลี่ยน ส่วนนี้ก็เป็นใบเดิมที่ติดกับเครื่องนะครับเป็นใบเรียบๆอย่างนี้ครับ ก็เก่าแล้ว แต่ก็ยังใช้ได้ครับผมยังใช้ตัดหญ้าหน้าบ้านได้อย่าง คมกริบอยู่นะครับยัง ใช้ได้ดีอยู่นะครับ แต่วันนี้ก็จะเปลี่ยน เพื่อเอาไว้ตัดข้าวในนานะครับ เตรียมไว้นะครับ โอเคครับต่อไปก็มาถึงขั้นตอนการ หมุนน็อตออกครับ หมุนน็อตออกเพื่อเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนใบ เอาใบเก่าออกแล้วก็ เอาเปลี่ยนใบใหม่เข้านะครับ ผมก็จะทำการเอาตะปูครับนี่ตะปู นี่ครับ ล็อกไว้ในรูตรงนี้ รูตรงที่มันจะมีรูข้างในนะครับ เวลาจะหมุนนะครับเดี๋ยวจะเสียบน็อตตรงนี้ แต่ก่อนอื่นผมก็จะเอาเก้าอี้นะครับมาลองก่อน ตอนนี้ผมก็ทำการ เอาเก้าอี้มาลองเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อให้มันสูง ง่ายต่อการในการหมุนนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการเอาตะปูนะครับ เสียบล็อก นะครับ เสียบเข้าไปให้แน่น เสียบให้แน่นให้ล็อกอยู่ จากนั้นนะครับ ก็ หาประแจหรือว่าหา ที่ไขน็อตของเรานะครับใส่เข้าไปนะครับนี่ จากนั้นก็ ทำการ หมุนไปนู่นนะครับหมุนผลัก หมุนไปทางขวานะครับหมุนขวามือเราครับ หมุนไปทางขวาผลักลงทางขวามือนะครับ ใส่ไปในนี้ครับ ล็อกแน่นแล้ว ทำการหมุนครับ หมุนครับโอเค แล้วหมุนออกครับหมุนออกแล้ว หมุนได้แล้ว หมุนได้แล้ว นี่ครับ น็อต ก็มีน็อต ออกแล้ว มีถาดรอง หนึ่งชั้นนะครับนี่ ถาดรองหนึ่งชั้น ยาว แล้วก็มีนะครับ ตัวล็อกเกียร์ล็อกฟันเฟืองนะครับตรงนี้ หนึ่งอัน ก็จำไว้ครับตามลำดับ จากนั้นก็ถอด ตะปูออกก่อนครับถอดตะปูออกก่อนแล้วก็ ถอดมีดออกมา ครบเสร็จ ถอดยาก นี่ ถอดมาแล้วนะครับต่อไปก็ เป็นขั้นตอนการเอาใบใหม่ มาใส่นะครับประกอบกลับคืนเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับใบใหม่ก็พร้อมที่จะเอามาใส่แล้ว แต่นี่เราก็ใส่ไปเลยครับ ใส่ไปให้ฟันเฟือง เข้าไปอยู่ในฟันเฟืองไม่จำเป็นต้องว่ารูให้มันตรงกับไอ้นี่นะครับไม่จำเป็นเพราะว่ามันจะหมุนได้อยู่แล้ว นี่มันจะหมุนตามไอ้นี่อยู่แล้วฟันเฟืองอยู่แล้วนะครับ จากนั้นก็ใส่ใบมีด เครื่องตัดหญ้านะครับใส่ลงไป ในสนิททางนี้ดีกว่า โอเคนะครับ ใส่ไปแล้วจากนั้นก็ นี่ตัวล็อกฟันเฟือง และตัวล็อกใบตัดหญ้า ให้อีกชั้นนะครับนี่ ใส่เข้าไปครับ ใส่ให้ตรงกับฟันเฟืองครับ ให้สนิทครับ พอสนิทแล้ว ก็มีถาดนี่ครับ ถาดอีกทีนึง ใส่เข้าไปอีกชั้นหนึ่งนะครับ ล็อกสนิทไหมครับ ล็อกสนิทแล้วปุ๊บนี่ก็คือน็อตครับตัวสุดท้ายที่เราจะใส่ลงไปนะครับ ตอนนี้ก็หมุน มาทางซ้ายมือเรานะครับ แขนซ้ายเราหมุนซ้ายเรานะครับ เพราะว่าตอนเราหมุนออกหมุนไปทางขวานะครับ อันนี้ก็หมุนซ้าย ตอนหมุนเข้าเราก็เอาตะปูนะครับต้องเอาตะปูมาล็อกไว้เหมือนเดิมนะครับล็อกไว้ที่รูเหมือนเดิม รูที่ล็อกครับเหมือนเดิมแล้วก็เช็ค ตรง ฟันเฟืองครับตัวล็อกฟันเฟืองมัน สนิทไหมนะครับ จากนั้นถึงเอา ที่หมุนน็อตเรามาหมุนต่อครับแล้วก็หมุนซ้ายเช่นเคย ผมต้องยกหน่อยเพราะว่า มันติดตรงนี้นะครับติดพื้น โอเค ทุลักทุเลเลยนะครับ เอาหมุนให้แน่นเลยครับ เอาให้แน่นนะครับเอาให้อยู่ เอาเวลาตัดเรามั่นใจว่าใบไม่หลุดนะครับ หลังจากที่เราคิดว่าเรา หมุนแน่นแล้วนะครับ ลองถอดตะปูตรงนี้ออกครับ ถอดตะปู โอเค แต่เราคิดว่าแน่นแล้วนะครับ เราก็ลองหมุนดูครับ ก็ทำการ เปลี่ยนใบมีดตัดหญ้าสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ก็ต้อง ไปลองตัดดูครับว่าใช้งานได้จะคมจะ ตัด หญ้าตัดใบข้าวได้ดี ขนาดไหนนะครับ ยังไงถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ